สวัสดีครับ ที่นี่ช่องคนธรรมดาตามหาพระในตำนานนะครับ ก็ในวันนี้เนี่ยผมจะพามาชมสมบัติกัน เป็นสมบัติของท่านของท่านอาจารย์บุญเสริมศรีพิลมนะครับ เป็นสมบัติผลัดกันชม สมบัติของท่านอาจารย์ก็คือความรู้ที่ท่านได้ นะนำมารวบรวม แล้วก็ส่งต่อให้พวกเราในหนังสือเล่มนี้นะครับ ก็หนังสือเล่มนี้เนี่ย ท่านอาจารย์ได้เขียนในปี สองห้าสี่แปด นะครับ แล้วก็น่าจะตีพิมพ์ในปี สองห้าสี่เก้า เพราะว่าตรงนี้บอกไว้ว่า ข้าพเจ้าขอส่งความสุขปีใหม่ พศสองห้าสี่เก้า ซึ่งก็น่าจะเป็นในช่วงต้นปี ที่ที่ได้รับการเอ่อออกมาเผยแพร่นะครับ ซึ่งของเราเองก็เพิ่งจะผ่านปีใหม่ไปกันไปไม่กี่วันเอง แต่ของเราเป็นปี สองห้าหกเจ็ด ห่างกับเนี่ย ปีที่ท่านอาจารย์ได้ได้ได้เขียนเนี่ยก็สิบกว่าปี นะครับ โดยที่ท่านอาจารย์เขียนตอนที่ท่านอายุได้เจ็ดสิบเอ็ดปี เนี่ยฮะ ก็เป็นประสบการณ์ที่ท่านนะสั่งสั่งสมมาแล้วก็มา ใส่ไว้ให้เรา ครับ แต่ก่อนอื่นเลยอ่าวันนี้ พอดีมีคอมเมนต์ถามจากเพื่อนๆมาว่า ผมเนี่ยมีหลักการในการเดินหาพระยังไง ก็ ผมเองนะฮะก็จะมีหลักการส่วนตัวซึ่งซึ่งต้องบอกว่า มันเป็นจากประสบการณ์อ่ะแล้วก็ พอเดินเดินมากๆเราก็จะมีข้อสรุปของเรา ผมเชื่อว่าเพื่อนๆก็เป็น นะครับ อ่าเวลาเราเดินหาพระตามแผงพระเนี่ยเราจะเห็นพระเนี่ยวางกันเป็นร้อยองค์ใช่ไหมฮะ วางกัน เต็มไปหมดเลย สิ่งแรกที่ผมใช้พิจารณาก่อนที่จะหยิบพระขึ้นมาดูเนี่ย ก็คือ ความเป็นธรรมชาติของพระ พระเนี่ยที่ผ่านผ่านเวลามานานๆเนี่ย จะมีความเป็นธรรมชาติดูอ่อนโยน นะครับถ้าดูเนี่ยจะดูอ่อนโยนไม่แข็งกระด้าง เนี่ย เป็นธรรมชาติดูเป็นมีความเป็นธรรมชาติเนี่ยองค์ไหนก็องค์นั้นนะฮะจะดูอ่อนโยนมีความเป็นธรรมชาติ ไม่แข็งกระด้าง คือ คือถ้าเพื่อนๆเคยไปดูเนี่ย พระที่เรียงกันเป็นร้อยองค์เนี่ย เพื่อนๆลองสังเกตดีคือ ส่วนใหญ่จะเป็นกระด้างกันหมดเลยกระด้าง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 เท่านั้นแหละแต่พวกกระด้างเนี่ยหยิบมาองค์ไหนก็องค์นั้นน่ะคือไม่ใช่หรอก อ่าผมก็จะดูความอ่อนโยนเนี่ย ในร้อยองค์กว่าองค์ในหลักร้อยองค์เนี่ย ก็จะมีที่แบบ ที่ที่มีความอ่อนโยนเงี้ยค่อยๆหยิบมาดูนะฮะ อ่ะต่อไปเป็นจุดที่สองจุดที่สองเนี่ยก็ด้วยว่าผมเนี่ย ดูพระพระมาเยอะมากมากจนแบบนับไม่ถ้วนอ่ะ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆก็น่าจะพอดูรู้นะเพราะว่าผมมีหนังสือเยอะมาก นะสิ่งแรกที่ผมสังเกตนะครับว่าพระสมเด็จวัดระฆังอ่ะที่มีเหมือนกันนะ ก็คือฐานพระฐานล่างสุดฐานที่สามเนี่ยครับ เหมือนกันยังไง ทรงเนี่ยไม่ใช่เหมือนกันนะ ทรงไม่ใช่แบบโอ้ตรงนี้สี่เหลี่ยมตรงนี้สามเหลี่ยมข้างอะไรอย่างนี้ไม่ใช่ ทรงที่เหมือนกันก็คือการตัดที่คม เอ้ยพิมพ์ที่คมเนี่ย และเด่นนูน เด่นนูนดูมีความมั่นคง เนี่ยครับ องค์ไหนก็องค์นั้นเลย คือจะมีแบบเนี่ยความเด่นนูนขึ้นมาเนี่ยดูแล้วชัด ถ้าดูแบบเราดูเบลอๆนะ จะจะเห็นก่อนเลยว่าเนี่ยฐานเนี่ยเด่นปึ้งขึ้นมาก่อนเลย อ่า ในในส่วนนี้ผมเดาว่าเวลาหลวงปู่โตท่านสั่งสร้างบล็อกพิมพ์พระขึ้นมาเนี่ย ท่านอาจจะเน้นย้ำกับช่างว่าเฮ้ย สร้างฐานล่างเนี่ยเอาให้แบบดูมั่นคงนะเด่นๆเลยนะอะไรเงี้ย เพราะว่าอาจจะอุปมาว่า สำหรับผู้ใดที่ได้ไปครอบครองเนี่ยก็จะมีความมั่นคงอ่ะ มีความมั่นคงเจริญรุ่งเรืองอย่างยั่งยืนอะไรประมาณนี้ผมเดานะครับผมเดาแต่ว่าผมเดาเดาอย่างมีหลักการนะ เดาอย่างมีหลักการไม่ใช่แบบว่าเดาขึ้นมา มั่วๆซั่วๆคืออย่างนี้ ผมโชว์พระองค์นี้ก่อน พระองค์นี้ก็คือสมเด็จองค์ปฐมพลิกชีวิตของหลวงพ่อเล็กวัดท่าขนุนนะครับ โดยให้เพื่อนๆสังเกตตรงนี้คือพิมพ์ทรงไม่ไม่ใช่พิมพ์ทรงคือรูปทรงขององค์พระเนี่ย จะเป็นลักษณะนี้ เนี่ยท่านเรียกว่าทรงผานไถ ผานไถนี่ก็คือเอ่อเครื่องมือทำนาในอดีตของของชาวนานะครับ ก็ท่านท่านอธิบายไว้อย่างนี้บอกว่าคนโบราณน่ะ เวลาสร้างพระเนี่ยที่เป็นพระพลิกชีวิตเนี่ยทำทรงเนี้ย ก็เพราะว่าในอดีตเนี่ย ท่านบอกว่าแม่ที่ใหญ่ที่สุดก็คือแม่พระธรณี อ่าแต่ว่าผานไถเนี่ย สามารถที่จะไถแล้วก็พลิก พลิกแม่พระธรณีได้ และไอชีวิตคนคนหนึ่งเนี่ยทำไมท่านจะพลิกไม่ได้ อ่าท่านอธิบายไว้อย่างนั้น ก็ในลักษณะเดียวกันคือผมก็เลยมองว่า หลวงปู่โตท่านสร้างมาเนี่ย ก็อุปมาลักษณะเดียวกันว่าสำหรับผู้ครอบครองก็จะนะมีความมั่นคงอะไรประมาณนี้แหละครับ เนี่ยฮะ อ่ะต่อไปข้อที่สามตอนนี้ผมเริ่มหยิบแล้ว แต่ว่าต่อไปก็คือการดูด้วยความทรงจำแล้วแหละ ก็คือภาพพระมาเทียบ ความทรงจำของเราอะที่เราจำมาเนี่ยมาเทียบว่าเออองค์นี้เนี่ยน่าพิมพ์ทรงนี้เนี่ยอ่ะทรงองค์นี้ทรงเจดีย์อย่างเงี้ย มีพิมพ์ที่เราจำได้มีอย่างนี้องค์ไหนบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็เทียบดูว่าอ่าเป็นลักษณะเดียวกันไหม ก็เป็นอาศัยความจำแหละ ถ้าพิมพ์ดูแล้วเอ่อเข้าผมก็ถามราคานั่นแหละครับ กันเลยง่ายๆ คือมันก็แรกๆอ่ะผมไปดูนะ ก็หยิบหยิบเยอะมาก <laughs> ไอ้ร้อยร้อยไอ้หลักร้อยองค์เนี่ยหยิบเยอะมากเวลาหยิบมาส่องนะ แต่พอเราได้หลักการของเราแล้วเราก็ไม่ได้หลังๆเนี่ยเดินผ่านก็บางทีก็ผ่านไปเลย อ่าบางทีก็อาจจะเห็นก็หยิบมาส่องสักองค์สององค์ก็ไม่ได้เยอะนะ เพราะว่า เอ่อในแผงแผงหนึ่งอ่ะจะเจอมันก็ไม่ได้ง่ายๆนะ โอเคครับ โอเค กลับมาเข้าเรื่องของเรากัน ก็พระที่ผมจะนำมาเทียบในวันนี้เป็นพระองค์นี้นะครับ ในหน้าหน้าห้าสิบห้า หน้าห้าสิบห้าเนี่ยเป็นพระสมเด็จวัดระฆังเนื้อผงพิมพ์ทรงเจดีย์นะครับ ทรงเจดีย์ อ่าผมเชื่อว่าเพื่อนๆก็ดูออก องค์นี้นะครับที่ผมจะมาเทียบ อ่าเพื่อนๆอาจจะงง บางคนอาจจะเริ่มสังเกตแล้วเฮ้ย ทรงไม่คล้ายกันหรือเปล่า แต่ผมจะบอกว่าอย่างนี้ คือถ้าเราดูเนี่ย อ่า ขอบองค์นี้กับซุ้มครอบแก้วจะไม่เท่ากัน แต่เพื่อนๆต้องเข้าใจ คือผมเชื่อว่าหลายๆคนก็เข้าใจอยู่แล้วว่าไอ้ขอบตรงนี้มันไม่เท่ากันเป็นเรื่องเป็นเรื่องปกติ เพราะว่าการตัดขอบของแต่ละคนน่ะมันไม่เหมือนกัน โดยองค์นี้ถ้าสังเกตนะครับ เห็นเส้นบังคับพิมพ์ไหม เส้นบังคับพิมพ์เนี่ย อันนี้เขาตัด ตัดออกมานอกเส้นบังคับพิมพ์ แต่องค์เนี้ยเส้นบังคับพิมพ์ไม่มีเลย คือเขาตัดเข้าไปข้างใน นะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน ฝั่งนี้ตัดชิดกว่า ชัดเจนนะครับ อ่า คือไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าพระพิมพ์เดียวกันเนี่ยต้องตัดเหมือนกันหมด เพราะว่าการตัดการเล็งของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกัน นะครับ อ่า องค์เนี้ยอาจจะ อาจจะนะคนตัดคนนึง เอาแล้วเหนื่อยละ เหนื่อยละ ส่งต่อ อีกคนมาตัดก็ตัดชิดอะไรอย่างเงี้ย มันไม่มีตายตัวครับตรงเนี้ย อ่ะ ก็ทีนี้ผมจะนำ พระองค์นี้นะครับ ไปถ่ายรูป แล้วก็เหมือนเดิม เอามาเทียบกันให้เพื่อนๆดู ว่าทำไมผมถึงได้มองว่า อาจจะมาจากบล็อกเดียวกันนะครับ โอเคครับ ผมก็ได้ไปถ่ายรูปมาแล้วนะครับ โดยองค์ทางซ้ายเนี่ยจะเป็นองค์ที่มาจากหนังสือนะฮะ องค์ทางขวาจะเป็นองค์ที่ผมหามาได้นะครับ แต่ก่อนอื่นต้องมาที่ผมเกริ่นนำไว้คือเทียบตรงนี้ก่อน ขอบเนี่ย เนี่ยถ้าดูนะครับจะมีเส้นกันพิมพ์อยู่ องค์เนี้ยตัดออกไปนอกเส้นกันพิมพ์นะครับ ส่วนองค์เนี้ยไม่มีเส้นกันพิมพ์ ก็คือตัดเข้ามาด้านใน ก็คือตัดชิดกว่านะฮะ อ่ะ ส่วนทางขวา ทางขวาเนี่ยตัดลงมาเนี่ย ไม่ได้ชิดซะทีเดียว ยังมีช่อง ช่อง ช่องว่างอยู่ นะครับ แต่ตรงเนี้ยตัดชิด ชิดติดมาเลยเนี่ย นี่นะครับ จุดที่หนึ่ง อ่า จุดที่สอง จุดที่สองก็คือถ้าเพื่อนๆสังเกตกันเนี่ย ภาพถ่ายที่ออกมาเนี่ยในส่วนตรงนี้จะชัด ส่วนตรงนี้จะชัด แต่ตรงนี้อยู่ๆก็เบลอไปเลย ที่เบลอเนี่ยมันเกิดจากเวลาเราถ่ายรูปใช่ไหมครับ อ่าสองสิ่งอ่ะถ้าไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกันเนี่ยอย่างทางซ้ายเนี่ย ชัดใช่ไหมครับทางขวาเนี่ยอยู่หลังไปก็จะเบลอ อันนี้ก็เหมือนกันคือองค์เนี้ยจะองค์พระองค์เนี้ยจะมีการบิดไปด้านหลังในส่วนนี้นะฮะ งอไปด้านหลังอ่ะเหมือนคนโดนดึงไหลอะครับ ทำให้ตรงเนี้ยพิมพ์พระเนี่ย จะมีส่วนที่โดนดึงไป นะฮะ ผมสันนิษฐานว่าอย่างนั้นนะ โอเค โอเคนะครับแล้วก็มาเริ่มเทียบกันเลยแล้วกันเอาจุดที่ไม่ใช่ปัญหาก่อนซุ้มครอบแก้วด้านซ้าย นะครับ ลงมาเป็นธรรมชาติในองศาปกติของพระสมเด็จเลย ก็องค์นี้ก็เป็นไปในลักษณะเดียวกันนะครับ อ่ะมาจุดที่เป็นปัญหาก็คือจุดด้านขวาเนี่ย องค์นี้จะชิด กับเศียรพระ ใช่ไหมครับระยะห่างเนี่ยเห็นเลย แต่องค์นี้ ไม่ชิดกัน แต่ตรงในส่วนนี้ผมดึงผมดูว่าเอ่อมันอาจจะมีการดึงไปไง พอดึงไปเนี่ยเพราะพระบิดเนี่ยครับ พระจะออกบิดบิดอ่ะ อ่า ก็เลยดึงดึงหน้าพิมพ์ออกไปดึงในส่วนซุ้มครอบแก้วออกไป นะครับ ต่อมาก็มาดูที่พระเกศพระเกศเนี่ยองค์นี้จะเยื้องไปทางซ้าย องค์นี้จะกลางกว่า ผมก็เดาอีกอะว่า อาจจะเป็นการบิดขององค์พระทำให้องศาตรงนี้ต่างกัน นะครับ ต่อมาดูที่เศียรพระ เศียรพระสององค์องค์นี้ตรงนี้เหมือนจะมีมวลสารออกมาทำให้ดู ต่างกันบ้างนะครับแต่ด้านด้านนี้ก็จะคล้ายๆกัน นะฮะ อ่า เพื่อนๆอาจจะงงว่าเอ๊ะแล้วเหมือนกันยังไงวะสองเออสององค์นี้ คือผมอะ ตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่ตรงนี้ลงมา ผมมองว่าคล้าย แต่ข้างบนเนี่ยด้วยพระที่บิดอะทำให้มันอาจจะมีการผิดเพี้ยนกันไปนะครับ โอเคมาดูด้านล่างกันต่อก็คือเริ่มจากไหล่ก่อน นี่จะมีจุดเจ้าปัญหาอีกเหมือนกันก็คือตรงนี้มีมวลสารที่เนี่ยฮะออกมาทำให้ พิมพ์อะโดนทำลายไปบ้าง นะครับแต่ก็ผมก็มองว่าไม่ใช่ปัญหาที่เราจะเทียบนะ อ่ะดูไหล่เป็นไปในลักษณะเดียวกันนะครับ แล้วก็แขนเนี่ยแขนกับซุ้มวงแขนเนี่ย ก็เป็นไปในลักษณะเดียวกันนะครับ แต่ตรงนี้จะมีมวลสารที่ทะลุออกมาเท่านั้นเอง อ่ะดูแขนข้างนี้บ้าง ก็เป็นไปในลักษณะเดียวกันนะครับ ซุ้มวงแขนก็ เนี่ย เหมือนเหมือนกันนะครับ และพอมองลงมาเนี่ย เส้นสังคติก็จะมีให้เห็นจางๆทั้งคู่ นะฮะ อ่ะต่อมาดูที่ขาพระ ขาพระเนี่ยก็จะเป็นไปในลักษณะที่เหมือนกันเลย นะครับ ทรงโค้งอะไรต่างๆเนี่ยก็จะเหมือนกันเลย นะครับ พอมาฐานที่หนึ่ง เนี่ยการโค้งอะไรเนี่ยเหมือนกันนะครับ ฐานที่สอง ก็เป็นไปในลักษณะที่ใกล้เคียงกัน นะครับ แล้วก็ฐานสุดท้ายเนี่ย ก็เป็นไปในลักษณะใกล้ๆกัน แต่ เนี่ยแสงเงาอาจจะหลอกตานิดนึง แต่ว่าถ้าดูเนี่ย ดูดูจากมุมมองผมนะ จะพอๆกันเลย ความหนา แต่ด้วยแสงเงาเนี่ยและรอยคราบอะไรพวกนี้ทำให้ดูอาจจะดูว่าไม่เท่า แต่จริงๆอ่ะ เท่ากันเลย นะครับ อ่า ก็เนี่ยเป็นจุดที่ผมมองนะครับ ก็คือด้านล่างลงมาเนี่ย ที่ผมมองว่า มีลักษณะที่ คล้ายกันและมีสิทธิ์ที่ ทำให้ผมรู้สึกว่ามีสิทธิ์ที่จะเป็นพระที่มาจากบล็อกเดียวกันนะครับ อ่า ต่อไปเรามาดูองค์จริงกันดีกว่านะ แล้วผมจะชี้ให้ดูว่าตรงเนี้ย บิดยังไง นะครับ โอเคครับ ก็เรามาดูพระองค์จริงกันนะ ในองค์จริงองค์เนี้ยเนี่ยถ้าเพื่อนๆดู นะครับ นี่เลย ที่ผมบอกว่าเป็นการบิดขององค์พระเนี่ยดูนะครับ ดูมิติเนี่ย เห็นเลยว่าเป็นการบิดเนี่ยเอียงไปเลย เห็นไหมครับ ทั้ง ทั้งพระเกศ ทั้งซุ้มครอบแก้วเนี่ยโดนดึงเอียงไปเลย เนี่ยครับที่ผมบอกว่าเป็นการบิดเหมือนคนดึงไหล่อะนะฮะ เนี่ยองค์เนี้ยถ่ายรูปก็ยาก คือเราจะถ่ายแบบเนี่ยด้วยความที่ไม่เท่ากันไง ถ่ายไปด้านถ่ายไปเอ็นไป เนี่ยเยื้องไปบนหน่อยก็ไม่ได้เยื้องมาล่างหน่อยก็ไม่ได้ ผมเลยต้องถ่ายให้มีการส่วนเบลอตรงนี้ไป ก็ต้อง นะฮะ ก็ก็ดีเหมือนกันตรงที่ว่าเราก็ได้เห็นไงว่ามันมันมีการเบลอ และมีการบิด เพราะเกิดจากการบิดขององค์พระ นะครับ อ่ะ มาดูก่อนเนี่ยนะครับ องค์พระ ก็องค์นี้จะมีการบิดข้างล่างเหมือนในรูปที่เราให้ดูกันนะครับ เนี่ยดูมิติองค์พระนะครับ เนี่ยครับ บิดชัดเจนอ่าเนี่ยขอบข้างเห็นชัดเลยนะครับ เนี่ยเทียบกัน อันนี้ก็จะมีบิดบิดอยู่เหมือนกัน แต่ก็จะน้อยจะน้อยเมื่อเทียบกับฝั่งนี้ นะครับ อ่า ตรงนี้ก็เป็นด้านบนนะฮะด้านบนด้านล่าง ด้านหลังนะครับ ให้ดูบิดบิดอีกทีหนึ่ง มีการบิดไป นะครับ อ่ะ ก็ ดูไปแล้วว่าผิดบิดกันยังไง เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหา มวลสารกันดีกว่า นะครับ
โอเคครับ เรามาดูเนื้อหามวลสารกันนะ ผมจะไม่พูดเยอะนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะสั่น โอเค นี่มาด้านหลังแล้วนะครับ โอเคครับ ก็มาดูด้านข้างกันต่อ
ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับในการเทียบพระในวันนี้ ก็วันนี้เนี่ยก็จะแปลกใหม่นิดนึงนะครับ วันนี้ตั้งใจจะเอามาให้เพื่อนๆเนี่ย ได้ได้วิเคราะห์กันว่าการบิดเบี้ยวขององค์พระเนี่ยทำให้พิมพ์ผิดเพี้ยนไปเนี่ยมีสิทธิ์จะเป็นบล็อกเดียวกันไหม นะครับ ก็เป็นการนำเสนอในวันนี้ นะฮะ ยังไงผมก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าผมเนี่ยไม่ฟันธงไม่ว่าจะคลิปไหนก็ตามพระที่ผมนำมาเทียบเนี่ย ผมไม่ฟันธงเลยว่าเป็นพระสมเด็จวัดระฆังสักองค์ นะครับ แต่ว่าอันเนี้ยเราก็มาเทียบให้เพื่อนๆดูช่วยกันวิเคราะห์นะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไง ก็อย่าลืมคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้แล้วเดี๋ยวผมจะมาอ่านมาตอบทุกท่านนะครับ ยังไงก็ต้อง นะฮะ เอ่อ วันนี้ยังไงต้องขอตัวลา ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามกันไว้ ผมยังมีอีกเยอะที่จะมานำเสนอให้เพื่อนๆดู นอกจากนอกเหนือจากการเทียบพระก็จะมีอย่างอื่นด้วย นะครับ ยังไงวันนี้ผมขอตัวลา สวัสดีทุกท่านนะครับ